อ่าถ้าเกิดตอนที่เราเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยเรา ไม่ได้ทำความดีอะไรเอาไว้ใช่ไหม ไม่ได้รักษาศีล พอตายไปแล้วเนี่ยไปเกิดเป็นมนุษย์ก็ ไม่ได้ เสร็จแล้ว ไม่ได้ทำบาปอะไรมากไปตกนรกก็ ยมพบาลก็ไม่รับ แต่พวกนี้ไปไหน ก็ไปอยู่ในพวกที่เราเรียกว่าสัมภเวสีผีเปรต เด็กคนตายไปแล้วยังไม่ได้ไปเกิดนะบางทีก็ไม่มีผ้านุ่ง อดอดอยากอยากนะใครทำบุญกรวดน้ำไปให้แล้วก็ อ่าเราก็อุทิศบุญให้เขาแล้วเขารับอนุโมทนาก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่รับอนุโมทนาคือตอนเป็นมนุษย์เนี่ยบางที ใครไปทำบุญมาชวนไปทำบุญ ชวนมาสร้างความดีก็ไม่ไป ใครเข้าไปทำบุญมาแล้วเสร็จแล้ว กลับมาเขาบอกแบ่งบุญให้นะวันนี้ไปทำบุญมาแบ่งบุญให้ ไม่อนุโมทนา อนุโมทนาไม่เป็นไม่เคยฝึกนี่ว่าเราไปตายไปแล้ว